เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมผม KOS BUSTER และเกม Dynasty Warriors M กันใน อี พี ที่สามแล้วนะคุณผู้ชมครับ ก็เดี๋ยวใน อี พี นี้เราจะไปตีเมืองชื่อเมืองอะไรเนี่ยเชี่ยวนะครับ เราจะมาลุยเมือง
はい。
เรียกว่าเป็นมณฑล จีโจใช่ไหมนะครับอันนี้ได้เหล็กมา
ええ、
นะฮะ อ่ะเริ่มการตีได้เลยนะครับ
しっかりと守る。
ค่าพลังก็พอๆกันแล้วนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ศัตรูก็เริ่มเก่งตามเราทันแล้วนะฮะ อ่ะเป้าหมายด่านนี้ เค โอ สามสิบตัวโจจู โจเรนใช่ไหมนะครับอืม น่าจะเป็นเหมือนเอออยู่ใน วงของโจโฉนะพวกนี้อ้าวเรียบร้อยแล้วหรือเปล่า
上出来ね。
Victory มาครับ อย่างรวดเร็วมาก อี พี นี้ อ่ะโอเค เมืองต่อไปนะครับเมืองเออเอ้ยเป็นปราสาทนะ
ええ、
ปราสาทเขานะครับอืม
しっかりと守る。
ไปลุยเลยไม่ต้องดูเยอะนะครับ มาถึงปราสาทแต่บริเวณหน้าต้องตีทหารจำนวนสามสิบตัวก่อน
激しくありません。
แล้วเจ้าสูชูนะครับปรากฏตัวพร้อมกับซุนยู นะครับ มา บอกเลยว่าตีกันรัวๆใช้ skill นี้ก็จะเพิ่มการ damage ด้วยนะครับพร้อมกับเปิดทำให้ตายไปจังหวะนี้หมุนตัวรัวๆสู่ชูถึงกับบินแม้ว่าจะอ้วนก็ตาม
お仕置きよ。敵将、討ち取った。
อือหือเรียบร้อย Victory มาครับบริเวณปราสาท ได้มาสองเมืองนะครับจากมณฑลนี้ ต่อไปอะไรนะมีอีเวนต์อะไรวะดูไม่ทัน อ่ะ ตรงนี้
さてと、お仕置きね。
ตรงนี้คืออะไรเมื่อกี้ไม่ได้อ่าน รีบกดไปหน่อยคุณผู้ชมครับ เหมือนว่าจะเป็นเมืองที่แบบว่าให้ทรัพยากรนะครับเป็นทอง แต่ว่าแลกกับว่าศัตรูนี่เก่งมากๆนะครับ อืมลองดูแล้วกันนะครับ เรามี Combat Power อยู่ เจ็ดพัน มันมีอยู่เป็นหมื่น แล้วก็มีบาลิสต้ามาโจมตีด้วยหรือว่าป้อมปืนนะครับโอเค เอ้าไอ้เจ้า เจ้าน้ำหนักเยอะคนเดิมโผล่มาด้วยแหละ ยังไม่ตายอีกนะครับมา ซูจู ตีกันหน่อยอือมันตีเราลอยโอ้โหตายไปตัวหนึ่งเต็มๆสองตัวตามมาติดๆน่าจะสู้ไม่ไหวครับซินเซียนยิงของผมเรียบร้อย น่าจะต้องไปฝึกมามากกว่านี้เนี่ยสำหรับด่านนี้นะ คือมันน่าจะเป็นด่านพิเศษใช่ไหม นะไหนๆก็มาแล้วขอแวะเก็บ ขอนไม้หน่อยนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ตรงนี้ ก็มีของให้เก็บ นี่นะครับ ก็ อะไรวะ เป็น fragment ของเออเรียกว่าเป็นแม่ทัพนะครับระดับ เอส อาร์ แหละ ต้องมี หกสิบ อันถึงเอาไปแลกได้นะครับ ซึ่งผมมีอยู่ หกสิบห้า อันแล้วแหละ ก็คนที่แลกก็เหมือนจะมีจากกฎกาชาอยู่แล้วนะ แต่ละคน ไปที่เมืองถัดไปไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้ครับเมืองลิหูนะครับ ก็โอเคได้หินมา ไปเมืองลิหูนะครับ ตรงนี้ โอเค เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ เป็นหนังสือแท็กติกนะครับ โอเค เอาไปอัปเกรด สำหรับธาตุน้ำแข็งได้นะ
ええ、
อ่ะ
お仕置き。
ตีเมืองลิหูนะครับ ก็ ลุยกันเลย อยากเจอแม่ทัพเจ๋งๆอ่ะ อ่ะ เป้าหมายก็คือต้องสู้ล่ะ ซูฮวงนะครับ อืม ดีเดียนมาอีกแล้ว ช้างเหลานะครับ ใช่ไหม โอเค มาเพื่อน ต้องสู้ทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ให้มันตายทุกตัวถึงจะชนะ หรือเปล่าใช่ไหม เรียบร้อย
上出来ね。
อย่างง่ายนะครับ อื้อหือ มา เหมือนว่าถ้าทีมเรา Combat Power แล้วอยู่ในระดับ Strong R อันนี้อัปเกรดเป็น สิบห้า ต่อนาทีกับ หก ต่อนาทีนะครับ สำหรับน้ำเต้าแล้วก็เหรียญ โอเค ไปต่อฮะ ไม่รอแล้วนะ เมืองต่อไปนะครับ เชนหลิวใช่ไหม
はい。
เชนหลิวก็มีตรงนี้ อ่ะ เราได้รับเกราะนะครับ เพิ่ม Combat Power สอง แล้วก็ตรงนี้มีของอีก
さてと。
โอเค เป็นหนังสือธาตุไฟนะครับ อืม จัดไป ในส่วนต่อไปเราจะไปตีเมืองนะคุณผู้ชมครับ
さ邪魔なのよ。
เมืองเชนหลิวต้องเสร็จเรา อ้าว นี่แหละค่าพลังเราอยู่ในระดับคอมมอนนะครับ หรือว่าเท่าเทียมกับอีกฝั่งนะ น่าสนใจนะครับ น่าจะตีกันมันอยู่ มาลองดูกัน แต่ก็สู่เกมนะครับ ต้องตีทหาร ห้าสิบ ตัวในเมืองนี้
耐えられる。
ทหารเนี่ยมันตีแป๊บเดียวแหละนะครับ มัน มันง่ายนะ แต่พวกแม่ทัพนี่ เสียวเลย
してあげる。
โอเค หว่างอี้นะครับ มา ต้องสู้กับหว่างอี้ เดี๋ยวนะ หว่างอี้มันธาตุไฟแล้วธาตุลม ตีไหวไหมนี่
お仕置きよ。
ลองดู อื้อ หมุนหมุนควงควงตีใบพัดเหล็ก ยังไงเพื่อน อืม
邪魔なのよ。
ถ้าไม่ตายมาครับ ต้องรีบกด
お仕置きよ。
เวลาเรากดท่าไม่ตายนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยเป็นอมตะด้วยนะ นี่ แล้วก็มี skill passive อะไรผมเปลี่ยนตัวมาก่อน
真剣ですよ。
เพราะว่าตัวธาตุลมเมื่อกี้มันแพ้ไฟนะครับ โอเค หวังอี้กับธาตุลมนะครับ ธาตุไฟกับธาตุลมนี่มันเรียกเลยว่าไม่มีแพ้ทางกันนะ แต่ว่าตัวนี้ผมเลเวลหนึ่งเอง อาจจะสู้ไม่ไหว อาจจะสู้ไม่ไหวจริงๆกับหวังอี้ตัวนี้ โอเค กลับมาที่ตัวเดิม เป็นตัวที่เลเวลเยอะ ถึงจะแพ้ทางก็ตาม หนีมาก่อน ขอมาตั้งหลักแป๊บหนึ่ง เอากูติดอะไรวะเนี่ย เออเพื่อนมา ทำให้ตายขึ้นรีบกดครับ
お仕置きよ。
จะได้อมตะแป๊บหนึ่ง อมตะแป๊บหนึ่ง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ มันตีแล้วลอยติดไฟด้วย บอกเลยว่าไฟลุกนี่ผมไหม้เลย นะครับ อืม
お仕置きよ。
ทำให้ตายจัดไป เออ รัวๆ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ มาเพื่อน สู้ปะล่ะ แพ้ทางแต่เรียกว่าเลเวลสูงกว่านะครับ สู้ปะล่ะนะครับ อืม เอ้ย เดี๋ยว โอ้โห มันตีรัวเกิน ขอตั้งหลักแล้วก็กดทำให้ตายรัวๆ
お仕置きよ。
ยังไง เรียบร้อย โอ้โห
敵将、討ち取った。
เอาเรื่องนะครับ อืม เกือบไปเหมือนกันนะเนี่ย แสดงว่าคราวหลังนี่ต้องดูการแพ้ทางของธาตุด้วยนะ เอ้ย เดี๋ยวเมืองนี้ เมือง เอ้า Academy Feature Unlock นะครับ เมื่อกี้เมืองมันชื่อกวงติงเหรอ ชื่อมันคุ้นๆนะ ยังกับภาษาไทย Academy ก็คือใช้เทคโนโลยีในการอัปเกรดเมืองเหรอ เราสามารถสร้าง Academy ได้นะครับ อืม น่าสนใจ เดี๋ยวลองมาสร้างกันดูนะ อ่ะ ใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีนะครับ อืม ก็ boost ได้ด้วยนะครับ หนึ่งที่เกียจรอนี้กดได้เลย Academy นะครับ จะช่วยให้เราเนี่ยพัฒนาเรียกว่าแม่ทัพของเรา รวมไปถึงสิ่งก่อสร้างได้ด้วยล่ะ อืม น่าสนใจนะคุณผู้ชมครับ ก็อัปเกรดแล้วก็เหมือนไปเพิ่ม ไม่แน่ใจว่ามันเพิ่มส่วนไหนกันแน่นะ เดี๋ยวค่อยลองไปดูนะ แต่บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยราชอาณาจักรเรานี่เจริญรุ่งเรืองมากๆนะครับ อืม นี่ ความสวยงาม สามารถเก็บเหล็กจากโรงหล่อมาได้นะครับ แล้วก็ Academy ก็อยู่ตรงนี้ นี่ Academy นะคุณผู้ชมครับ อ่ะ ไปลุยกันต่อนะครับ กับเมืองกวงติงนะครับ
ええ。
ภาษาไทยปะดิ
しっかりと守る。
มาเพื่อน อ่ะ ระดับพลังพอๆกันครับ ยังไม่ได้สูงเกินจากเรา น่าจะสนุก ตัดเข้าสู่เกมนะครับ เค โอ สามสิบตัวเหมือนเดิม แม่ทัพออกมานะครับ เจียสู้นะครับ กับซุนยู มาเพื่อนมา บอกเลยว่า skill ติดนะครับ มีการ damage บวก ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ซุนยูปลิว เหลือเจียสู้ เจียสู้โดนท่าไม่ตาย บอกเลยว่าใบพัดเหล็กเรียบร้อยนะฮะ
上出来。
Victory มาครับคุณผู้ชมครับ ได้ของ loot อะไรก็ว่าไปนะ โอเค ไปกันต่อยาวๆครับกับเมืองเฟง เออ เฟงชิวใช่ไหม เฟงเชียวนะครับ อะไร อ่า ออกเสียงยากจริงอันนี้ หนังสือสายฟ้า โอเค
はい。
ไปครับ ตรงนี้มีของ โอเค เป็นอาวุธนะครับ เพิ่ม Combat Power สอง
さて、邪魔なのよ。
ไป สู้กับตัวหน้าหล่อตรงนี้ อ่ะ เราบุกเข้ามานะครับ เราก็จะเจอกับนี่เลยโจซู่นะครับ กับสู้ห่วงนะครับ อ้าว มึงมาอีกแล้วเหรอ พี่อ้วนของเรานี่มาบ่อย สงสัยเป็นแบบว่าอยู่ทุกเมืองเลย แพ้แล้วก็มาแก้มืองี้เหรอเพื่อน อ้าว บินไปตัวหนึ่งสองตัวแล้วเหลืออีกตัวหนึ่งพี่อ้วนนี่ว่ะ จุดนี้เจอพี่อ้วนหน่อย โอ้โห มันควง มันควงลูกตุ้มเหล็ก บอกเลยว่าถ้าไม่ตายกันหน่อยไหมเพื่อน เดี๋ยวขอลงพื้นก่อนนะ มาเพื่อน เอ้า เรียบร้อย
上出来ね。
Victory มาครับคุณผู้ชมครับ โอเค แล้วก็ได้ของเป็นอะไรเป็นอาวุธใช่ไหม เมืองต่อไปเมืองหยานนะครับ อืม แต่ก็เล่นกันมากันพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ ก็พักเหนื่อยกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยตีเมืองหยานกันต่อใน อี พี ต่อไปนะฮะ สำหรับใน อี พี นี้ก็ต้องไว้รอจาก อี พี หน้าครับ เจอกัน